สวัสดีครับ อันนี้คือวิธีการตั้งเวลา Time It ในรุ่น Samsung นะครับเข้าไปที่ Time It ก่อนนะครับอันดับแรกเข้าไปที่ Google เสร็จแล้วก็กด Time It นะครับ มันจะเขียนว่านาฬิกาของคุณช้าไป ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับพี่ วิธีแก้ทำดังนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ พิมพ์ค้นหาข้างบนครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าวัน วันที่และเวลาครับ อ่ามันจะให้กดตรงวันที่และเวลานะครับ กดติ๊กเข้าไป อ่าเสร็จปุ๊บปิดสวิตช์อันสองนะครับ ปิดสวิตช์อันแรก อ่าแล้วก็ตั้งเวลาครับ อ่าตอนนี้มันเที่ยงสี่สิบแปดนะครับ ให้ถอยหลังไปสองนาทีนะครับ
ตกใจหมดเลยอะมีตังค์
อ่าเป็นสี่สิบหกนะครับ แล้วกดเรียบร้อย แล้วกดเปิดสวิตช์อันสอง เปิดสวิตช์อันแรก แล้วก็กลับไปที่ Time It นะครับ แล้วกด Time อ่า แล้วก็ไปที่ Time It อีกทีนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับ เวลาของคุณตรงกับเวลาตามความเป็นจริงแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ